ดวงชะตาวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ภาพรวมดวงดาว และอิทธิพลแห่งวันพุธที่ 15 ตุลาคม พศ 2568 วันพุธที่ 15 ตุลาคม พศ 2568 ถือเป็นวันที่มีพลังงานทางโหราศาสตร์ซ้อนทับกันอย่างมีนัยสำคัญ เป็นวันที่ผสมผสานระหว่างความสงบทางจิตวิญญาณ พลังแห่งปัญญา และบททดสอบแห่งการกระทำ การจะดำเนินชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดในวันนี้จำเป็นต้องเข้าใจถึงกระแสพลังงานหลัก ที่โคจรอยู่บนฟากฟ้า ซึ่งจะส่งอิทธิพลต่อทุกผู้คน โดยมีรายละเอียดพื้นฐานดังนี้ ลักษณะทางจันทรคติและนัยสำคัญแห่งวันพระ ในวันนี้ ดวงจันทร์โคจรเข้าสู่ช่วงแรม 8 ค่ำเดือน 11 ซึ่งตามปฏิทินจันทรคติไทยถือเป็นวันพระ หรือวันธรรมสวนะ พลังงานของดวงจันทร์ในช่วงข้างแรม โดยธรรมชาติแล้ว จะส่งเสริมการทบทวน การปล่อยวาง การชำระสะสางเรื่องเก่าๆที่ยังคั่งค้าง มากกว่าการริเริ่มโครงการใหม่ที่ต้องการแรงผลักดันสูง เมื่อพลังงานแห่งการชะลอและทบทวนนี้ มาบรรจบกับความเป็นวันพระ ซึ่งเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนมุ่งเน้นการทำบุญ รักษาศีลและเจริญภาวนา จึงยิ่งเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสำรวจจิตใจภายใน อย่างไรก็ตาม วันนี้เป็นวันพุธ ซึ่งมีดาวพุธ ดาวพุธที่ 4 เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธคือตัวแทนแห่งสติปัญญา การสื่อสาร การเจรจาและไหวพริบปฏิภาณ การโคจรมาบรรจบกันของปัจจัยเหล่านี้ จึงก่อเกิดเป็นสภาวะพิเศษคือ การใคร่ครวญอย่างมีกลยุทธ์ วันนี้จึงไม่ใช่เพียงการนั่งสมาธิอย่างสงบนิ่งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการนำความสงบและสติที่ได้จากการปฏิบัติธรรมมา ใช้ในการวางแผน วิเคราะห์ปัญหา และสื่อสารเพื่อหาทางออกอย่างสันติ เป็นวันที่สติปัญญาสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหากตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสงบและศีลธรรม การโคจรของดวงดาว มหาอุดแห่งปัญญาและความท้าทายแห่งกรรม ปัจจัยที่สำคัญที่สุดทางโหราศาสตร์ในเดือนตุลาคม 2568 คือ การโคจรของดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสที่ 5 ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด และเป็นตัวแทนแห่งปัญญา คุณธรรมและความสำเร็จ ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2568 และได้ตำแหน่งมหาอุด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีมีพลังอำนาจสูงสุดในรอบ 12 ปี พลังงานนี้เปรียบเสมือนร่มเงาแห่งความคุ้มครองและความเจริญรุ่งเรืองที่แผ่คลุมไปตลอดทั้งเดือน ส่งผลให้เกิดโอกาสดีๆ การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทำ ทว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้มาโดยง่าย เพราะในขณะเดียวกัน ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ที่ 7 ซึ่งเป็นดาวแห่งวินัย ความรับผิดชอบ และผลแห่งกรรม และพระราหู ดาวแห่งความลุ่มหลง การเปลี่ยนแปลงฉับพลัน และความทะเยอทะยาน ยังคงส่งอิทธิพลที่เข้มข้นอยู่ สิ่งนี้จึงสร้างสภาวะที่เรียกว่า พระคุณที่ต้องพิสูจน์ตนขึ้นมา กล่าวคือ โอกาสและความช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่จากดาวพฤหัสบดีมหาอุดนั้นมีอยู่จริง แต่จะมอบให้กับผู้ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความมีวินัย และความซื่อสัตย์สุจริตเท่านั้น ผู้ที่ปล่อยตัวไปตามความเกียจคร้าน ดาวเสาร์หรือความโลภ พระราหู จะไม่สามารถเข้าถึงพรจากดาวพฤหัสบดีได้เลย นอกจากนี้ ดาวอาทิตย์ที่ 1 ยังคงสถิตอยู่ในราศีกันจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานที่ละเอียดรอบคอบ การใส่ใจในรายละเอียดและการอุทิศตน ดังนั้น โอกาสที่เข้ามาในวันนี้มักจะมาพร้อมกับบททดสอบเสมอ ข้อเสนองานใหม่อาจมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่หนักอึ่ง โชคลาภทางการเงินอาจมาพร้อมกับสิ่งยั่วยุให้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ชัยชนะในวันนี้จึงเป็นของผู้ที่ใช้ปัญญาจากดาวพฤหัสบดีนำทาง เพื่อผ่านบททดสอบของดาวเสาร์และเอาชนะเงาของพระราหู ภาพรวมดาวหลัง วันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 ในภาพรวมของดวงชะตา วันนี้ถือเป็นวันที่เหมาะแก่การสำรวจตนเองและสงบใจ โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเป็นพิเศษ สิ่งที่ควรทำคือเป็นการสงบใจไม่หลงไปกับกิเลสตัณหา และลดค่าทิฏฐิตนเองเพื่อได้ยินฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น ในการดำเนินชีวิตประจำวัน